ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ว่าการสังเกตสิ่งรอบตัว และการเตรียมตัวให้พร้อมสามารถช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากอันตรายได้แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆที่มองข้ามไปก็อาจจะช่วยชีวิตได้ เจ้ากระต่ายได้พิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่า ความรอบคอบ และไหวพริบดีๆนั้นสำคัญมากกว่าการรีบทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งและอากาศเย็นสบายสัตว์ในป่าทั้งหลายต่างออกมาทำกิจกรรมตามปกติกระต่ายเจ้าปัญญาก็เดินเล่นไปตามทางเดินในป่าเมื่อมันเดินผ่านทุ่งหญ้ามันก็เห็นเต่าทองตัวหนึ่งนั่งอยู่บนโขดหินข้างทางเต่าทองตัวนี้ชื่อว่าเต่าแสนขยัน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่สัตว์เพราะมันเป็นเต่าที่ขยัน และไม่เคยยอมแพ้ วันนั้นเต่าแสนขยันดูเหมือนจะมีเรื่องจะพูดกับเจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายเต่าทองเริ่มพูดข้าขอท้าทายเจ้าวิ่งแข่งกันหน่อยไหม ข้าจะวิ่งไปถึงเนินเขาข้างหน้านั้นเจ้าและข้าลองแข่งกันดู เจ้ากระต่ายหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่าเฮ้ยแข่งกับข้าเหรอข้ามีขาเร็วมากคงไม่ยากเลยที่จะชนะเจ้าละเจ้ากระต่ายรู้สึกมั่นใจมากเพราะมันรู้ว่าตัวเองวิ่งเร็วมากและคิดว่าเต่าจะต้องช้ากว่ามันหลายเท่า เต่าทองยิ้มและพูดว่าข้ารู้ว่าเจ้าคงจะวิ่งได้เร็ว แต่ข้าจะไม่หยุดเดินแม้จะช้าก็ตามข้ามั่นใจว่าฉันจะถึงเส้นชัยแน่ๆทั้งสองตกลงที่จะเริ่มแข่งกันโดยกำหนดจุดเริ่มต้นที่ทุ่งหญ้า และเส้นชัยจะอยู่ที่เนินเขาที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นเจ้ากระต่ายวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว มันวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่นานก็เริ่มห่างจากเต่าทองไปมากขณะที่เจ้ากระต่ายวิ่งไปอย่างลอยลมมันหันหลังไปมองเห็นเต่าทองที่ค่อยๆเดินไปข้างหลังมันอย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายหัวเราะในใจเต่าคงไม่ทันฉันหรอกมันตัดสินใจลดความเร็ว และเดินเล่นไปเรื่อยๆระหว่างทางมองไปที่ท้องฟ้า และดอกไม้ข้างทางมันเริ่มรู้สึกผ่อนคลายและคิดว่าไม่มีอะไรต้องกังวล ข้าคงชนะแล้วเจ้ากระต่ายคิดในใจแล้วมันก็นั่งลงข้างทางเพื่อพักผ่อนมันคิดว่าตัวเองจะสามารถวิ่งไปถึงเส้นชัยได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่นอนพักสักครู่ พื้นดินอย่างระมัดระวังมันค่อยๆเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง ไม่นานนักเจ้ากระต่ายก็เห็นกล่องไม้ใหญ่ ตั้งอยู่บนพื้นดินมันดูเหมือนกับดักที่หมาจิ้งจอกมักจะใช้เพื่อจับสัตว์ตัวเล็กๆ เจ้ากระต่ายรู้ทันทีว่านี่คือแผนการของหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่กำลังจะจับมัน หมาจิ้งจอกต้องการจับข้า เจ้ากระต่ายคิดในใจมันรู้ดีว่า ถ้ามันเดิน และไหวพริบสำคัญกว่าแค่การวิ่งหนีไปเจ้ากระต่ายพูดกับตัวเอง ขณะที่มันกระโดดอย่าง มันชนะทุกครั้ง และต้องยอมรับในความฉลาดของเจ้ากระต่าย จากวันนั้นเจ้ากระต่ายและสิงโตก็กลายเป็นเพื่อนกันสิงโตเองก็เริ่มเข้าใจว่าการใช้สติปัญญา และการคิดล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ความแข็งแกร่ง หลังจากการเผชิญหน้ากับสิงโตที่เกิดขึ้น รู้ได้ดี กระต่ายเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก ข้าจึงแนะนำว่าเจ้าควรเริ่มจากการเล่าเรื่องประสบการณ์ของเจ้ากับหมาจิ้งจอกและสิงโตให้เพื่อนๆของเจ้าได้ฟัง และช่วยให้พวกเขาเข้าใจว่าไหวพริบสำคัญมากกว่าความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว เจ้ากระต่ายรู้สึกยินดีที่ได้รับคำแนะนำจากนกฮูกมันเริ่มเดินไปหาสัตว์ต่างๆในป่าไม่ว่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกนกกระจิบหรือแม้แต่กระต่ายตัวอื่นๆ มันเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่การหลบหลีกจากกับดักของหมาจิ้งจอกการหนีจากสิงโตไปจนถึงการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาทุกครั้งที่เจ้ากระต่ายเล่าเรื่องทุกๆสัตว์ก็ฟังด้วยความสนใจ และบางตัวก็เริ่มเห็นความสำคัญของการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหา เจ้ากระต่ายเล่าให้เราฟังว่าความแข็งแกร่งอาจจะไม่พอ ถ้าเราไม่รู้วิธีใช้ปัญญาในการตัดสินใจ สุนัขจิ้งจอกพูดขึ้นหลังจากฟังจบ นกกระจิบที่ฟังอยู่ก็เสริมข้าก็เพิ่งจะเข้าใจว่าการหลีกเลี่ยงอันตรายไม่จำเป็นต้องใช้พละกำลังเสมอไป แต่มันสามารถทำได้ด้วยความคิดและการวางแผนล่วงหน้า ทุกๆสัตว์ที่ได้ฟังต่างก็เริ่มเข้าใจ และยอมรับในสิ่งที่เจ้ากระต่ายสอน ทุกๆวันพวกมันจะมานั่งฟังเจ้ากระต่ายเล่าเรื่องใหม่ๆและแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองกันทุกคนต่างก็เริ่มหันมามองการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ในที่สุดเจ้ากระต่ายก็ได้เห็นว่า มันไม่เพียงแค่ช่วยตัวเองเท่านั้น แต่มันยังได้ช่วยให้สัตว์ในป่ารู้จักการใช้ความคิด และการตัดสินใจที่ดีขึ้นความรู้ที่มันแบ่งปัน ก็ได้กระจายไปทั่วป่าทำให้ทุกๆสัตว์มีความสามารถในการรับมือกับปัญหาต่าง ทุกตัวล้วนแต่เติบโตและเข้าใจว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งสำคัญ